หญิงท้องเสียมาตลอด 4 ปี พอรู้สาเหตุแทบอาเจียน เซอร์เรน ไดซัน คุณแม่ลูกสามชาวอังกฤษวัย 37 ปี เกิดความสงสัยหลังจากสังเกตว่าเธอและลูกๆต่างมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ทั้งอาเจียนและท้องเสียอยู่บ่อยครั้งมาเป็นเวลา 4 ปี หลังจากที่ย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ แต่เมื่อรู้สาเหตุก็แทบทำให้เธอนั้นอาเจียนออกมาในทันที โดยวันหนึ่งห้องน้ำที่บ้านของเธอมีปัญหา เซอร์เรนจึงโทรเรียกช่างประปามาช่วยตรวจสอบให้ และมันก็เป็นวันที่ทำให้เธอทราบว่าปัญหานั้นมันเกิดขึ้นจากอะไร เมื่อช่างประปาได้ขอไปตรวจสอบแทงน้ำและพบว่าแทงน้ำไม่มีฝาปิด แต่สิ่งที่ยิ่งทำให้ตกใจอย่างหนักก็คือ ภายในมีซากสัตว์ลอยอยู่ ซึ่งเธอได้กล่าวว่ามันเละจนเธอไม่มั่นใจว่ามันคือซากหนูหรือซากกระรอก และนั่นก็หมายความว่าเธอและครอบครัวใช้น้ำที่ผ่านซากสัตว์มาเป็นเวลาตลอด 4 ปี และแม้จะไม่มีหลักฐานว่าการเจ็บป่วยของเธอและลูกๆ จะเกี่ยวข้องกับซากสัตว์ที่พบในแทงน้ำนี้หรือไม่ แต่ทางอพาร์ตเมนต์ก็ได้ออกมาขอโทษอย่างจริงจัง พร้อมกับสัญญาว่าจะทำการปรับปรุงโดยทันที